อ่าเราไปเที่ยวไหนเราไม่ลืมพกน้ำนะคะเพื่อนๆฉุกเฉินเราดื่มได้นะคะ เราขึ้นมาบนความสูงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวชมประตูชัยแห่งปารีสนะคะ ที่นี่นะคะจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์นะคะ ที่รำลึกถึงทหารนะคะที่เสียสละเพื่อ ปารีสนะคะเป็นอนุสรณ์นะคะที่แสดงถึงเหล่าทหารนะคะที่เสียชีวิตในครั้งที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทหารนิรนามนะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่จะรำลึกถึงเหล่าทหารกล้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ด้านหน้าของประตูชัยแห่งปารีสแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปประตูชัยนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินไป ตรงๆได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นวงเวียนนะคะ เราจะต้องลงไปชั้นใต้ดินแล้วก็ขึ้นไปที่ประตูชัยนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นทางลงบันไดนะคะ เพื่อนๆเราก็เดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ ลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ ในฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆคะพอดีว่าเรามาเที่ยวประตูชัยเราไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ ตอนนี้เรายืนรอเพื่อที่จะซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าคิวรอนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคะเราได้ตั๋วแล้วนะคะเมื่อกี้เราไปยืนรอซื้อตั๋วนะคะสำหรับตั๋วเข้ามาข้างในประตูชัยแห่งปารีสนี้ก็ราคา ยี่สิบสอง ยูโรนะคะต่อหนึ่งคนบ้านเราก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะตอนนี้อาจูก็ยืนอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับประตูชัยแห่งปารีสนี้นะคะก็จะเป็น จุดศูนย์กลางเลยนะคะมีถนนนะคะที่ตัดผ่านตรงนี้นะคะประมาณสิบสองเส้นทางเลยนะคะ มาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็มาบรรจบกันอยู่ที่ประตูชัยแห่งนี้เหมือนลักษณะเป็นวงเวียนนะคะเวลารถเข้ามาแต่ละจุดก็จะไหลกันออกไปแต่ละ แต่ละถนนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ใจกลางเลยนะคะของกรุงปารีสนะคะเรามีถนนประมาณสิบสองสายตัดผ่านเข้ามาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะแล้วคนก็เยอะมากเลยนะคะ คนที่เข้ามาบริเวณตรงนี้นะคะจะต้องซื้อตั๋วเข้ามาทุกคนนะคะเราไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตั๋วนะคะเพื่อนๆวิ่งผ่านตัดหน้ารถมาก็ไม่ได้นะคะเพื่อนเดี๋ยวตำรวจเห็นนะคะนี่ก็อันตรายนะคะเพื่อนๆต้องซื้อตั๋วเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อนๆ ว้าวสุดยอดเลยนะคะออกแบบได้สวยเลยนะคะเพื่อนๆ
ประตูชัยฝรั่งเศสตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสชาเดอโกลหรือจัตุรัสแห่งดวงดาว ติดกับถนนช็องเซลีเซ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อยู่ห่างจากหอไอเฟลไปทางทิศเหนือราว สอง กิโลเมตรค่ะ สำหรับการออกแบบนะคะก็จะนีโอคลาสสิกนะคะ ดัดแปลงมาจากสถาปัตยกรรมโรมันโบราณค่ะ ในส่วนของฐานประตูชัยฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีประติมากรรมอยู่ประมาณ สี่ จุดที่โดดเด่นเลยนะคะ อย่างเช่นประติมากรรมนะคะ การเฉลิมฉลองชัยชนะของนโปเลียนนะคะ หรือว่าการลงนามสนธิสัญญาสันติภาพหลังสงครามของนโปเลียค่ะ นโปเลียสั่งสร้างประตูชัยเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะทางทหารและเพื่อเป็นเกียรติแก่กองทัพฝรั่งเศสค่ะ เป็นสถานที่ที่จัดพิธีรำลึกสำคัญเช่นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันหยุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม วันชาติฝรั่งเศสค่ะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ยืนเข้าแถวนะคะเพื่อที่จะขึ้นไปชมวิวข้างบน บนประตูชัยแห่งปารีสนะคะเขาก็จะให้เราขึ้น ไปชมวิวข้างบนได้นะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋วแล้วนะคะ
ใต้ซุ้มโค้งก็จะมีรายชื่อทหารที่เข้าร่วมรบในสงครามค่ะ
อ่าเราเดินขึ้นบันไดนะคะเพื่อนๆอ่าซื้อตั๋วขึ้นมา ก็ต้องขึ้นบันไดนะคะเพื่อน หอบเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราขึ้นบันไดมาแล้วนะคะ หอบเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราจะออกไป ชมวิวข้างนอกนะคะ ปวดขาเลยค่ะเพื่อนๆ เอามีขึ้นต่ออีกนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเอาไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ ถ่ายรูปก่อนนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ข้างในนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นเหมือนขายของที่ระลึกนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ขายของที่ระลึกค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะคะเพื่อนๆเอาขึ้นบันไดอีกนะคะ หอบเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เห็นแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆถึงจุดสูงแล้วนะคะ อ่า จุดชมวิว สู้มากเลยนะคะเพื่อนๆหอบเลย ไม่ไหวเพื่อนๆเออ เหนื่อยมาก <laughs> โอ้ย ขอนั่งก่อนเพื่อนๆ โอ้ยเหนื่อยค่ะเหนื่อย หอบค่ะเพื่อนๆเหนื่อยมากเลยนะคะดีนะคะเพื่อนๆอ่าเราไปเที่ยวไหนเราไม่ลืมพกน้ำนะคะเพื่อนๆฉุกเฉินเราดื่มได้นะคะเราขึ้นมาบนความสูงนะคะเดี๋ยวเราจะไปชม วิวนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ขึ้นมาบนประตูชัยแห่งปารีสแล้วนะคะเราก็จะมองเห็นวิวของเมืองปารีสเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะก็จะมีถนนตัดมาสิบสองสายเลยนะคะ สำหรับประตูชัยแห่งปารีสนี้นะคะเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะของปารีสนะคะสร้างขึ้นนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ต่อสู้และเสียสละชีวิตเพื่อฝรั่งเศสนะคะในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสและสงครามนโปเลียนนะคะเพื่อนๆเราก็จะมองเห็นโบสถ์ด้วยนะคะที่อยู่สูงๆนั้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะขึ้นมาชมบนข้างบนนะคะของยอดประตูชัยแห่งปารีสนะคะเราก็สามารถขึ้นบันไดมาได้ประมาณสองร้อยแปดสิบขั้นนะคะหรือว่าเราสามารถที่จะขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดเราขึ้นลิฟต์ได้จะดีนะคะเพราะว่า สองร้อยแปดสิบขั้นเนี้ย ปวดขาเลยนะคะเพื่อนๆ
ประตูชัยนี้นะคะเพื่อนๆเริ่มก่อสร้างเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหก ค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก นะคะ ความสูงก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ กว้าง สี่สิบห้า เมตร และลึก ยี่สิบสอง เมตรค่ะ เราขึ้นมาชมด้านบนนะคะ ของประตูชัยก็จะมองเห็นหอไอเฟลด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นเส้นตรงจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ไปยังชานกรุงปารีสค่ะ
สำหรับใต้ประตูชัยนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีหลุมศพของทหารนิรนามนะคะ จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยเปลวไฟนิรันดร์นะคะ ที่จุดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
สำหรับเปลวไฟนิรันดร์นี้นะคะ ก็จะจุดขึ้นทุกวันเลยนะคะ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาทีค่ะ สำหรับประตูชัยแห่งปารีสนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะคะ ให้มาได้รับชมความสวยงามที่ประตูชัยแห่งปารีสแห่งนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายสลักไว้ที่ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้รับชมประตูชัยแห่งปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาก็เที่ยงเที่ยงแล้วนะคะเพื่อนๆอาจูก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารไทยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะไปเที่ยวถนนช็องเซลีเซนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งถนนขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยนะคะออยู่ด้านหน้าของเรานี่เองนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทานอาหารไทยนะคะ เพื่อนๆคะหลังจากที่เราทานอาหารไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอาหารเที่ยงของเรานะคะ เราก็จะมาเดินช้อปปิ้งแถวๆถนนช็องเซลีเซนะคะแถวๆนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเมืองปารีสเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมี นักช้อปปิ้งเยอะแยะเลยนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าเราไปเลยค่ะทุกคนเราจะไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ บางทีนะคะเพื่อนๆอาจจะออกเสียงผิดเสียงถูกนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะอพอดีว่าไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสนะคะเพื่อนๆดูสิคะ อันนี้จะเป็นถนนแหล่งช้อปปิ้งเลยนะคะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นทางรถวิ่งนะคะเพื่อนๆดูสิคะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆเอามาเดินดูคนช้อปปิ้งกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธงชาติของเดนมาร์กนะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็น สถานทูตหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนเราจะไปช้อปปิ้งพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาช้อปปิ้งนะคะที่ปารีสนะคะเพื่อนๆถนนช็องเซลีเซนะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆของแบรนด์เนมไม่แบรนด์เนมนะคะมีอยู่ที่ถนนแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองของปารีสเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี ให้เรานั่งทานอาหารนะคะเพื่อนๆดูสิคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะไม่ร้อนเลยนะคะ เหมาะสำหรับการออกมาช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็แหล่งร้านอาหารนะคะนั่งรับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆ บ้านเราก็คงจะคล้ายๆกับถนนสุขุมวิทนะคะเนาะ แถวแถวใจกลางเมืองแบบนี้นะคะก็คงจะเป็น สุขุมวิทนะคะแหล่งช้อปปิ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นละ อันนี้จะเป็นร้านขายของชำด้วยนะคะเพื่อนๆของฝากของที่ระลึกจากปารีสนะคะเพื่อนๆ ว้าวเพื่อนๆดูสิคะ นั่งรถชมวิวเลยนะคะ อันนี้จูเคยนั่งอยู่นะคะแต่ว่าไม่ชอบเพราะว่ามันเวียนหัวนะคะรถวิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยถนัดนะคะ เดือนนี้นะคะเพื่อนๆก็ปลายเดือนมิถุนายนนะคะก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะรับประทานอาหารกันนะคะเพื่อนๆดูสิคะ เยอะมากเลยนะคะ
สำหรับประเทศฝรั่งเศสนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ทางยุโรปตะวันตกนะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งแฟชั่นเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการความเป็นแฟชั่นนะคะก็จะต้องเดินทางมาท่องเที่ยวที่ฝรั่งเศสให้ได้ในครั้งหนึ่งของชีวิตนะคะ สำหรับสภาพภูมิอากาศนะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คือมีนาคมพฤษภาคมนะคะจะเป็นช่วงที่ยอดเยี่ยมนะคะเหมาะสำหรับการที่จะมาเยี่ยมชมกรุงปารีสเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นค่ะหลังจากนั้นนะคะฤดูร้อนก็จะเป็นมิถุนาสิงหาคมนะคะ อากาศก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง กันยาถึงธันวาคมนะคะ จะมีใบไม้ร่วงและก็อากาศเย็นลงเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ มกราคมกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อากาศก็จะเย็นลงและก็ตั๋วเครื่องบินหรือว่าที่พักก็จะถูกลงด้วยค่ะ
เพื่อนๆคะดูสิคะนักท่องเที่ยวนะคะมาช้อปปิ้งเยอะมากๆเลยนะคะ
เราก็จะมาเดินช้อปปิ้งไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเห็นผู้คนมากมายนะคะ หลากหลายเชื้อชาติเลยนะคะที่ปารีสแห่งนี้นะคะ ทางด้านวัฒนธรรมของฝรั่งเศสนะคะ มีความหลากหลายเป็นผลมาจากอิทธิพลทางประวัติศาสตร์นะคะ การผสมผสานของกลุ่มชนต่างๆค่ะ เป็นศูนย์รวมของแฟชั่นเลยนะคะ เป็นที่ตั้งของแบรนด์หรูระดับโลกหลายแบรนด์เลยนะคะ ทางด้านภาษานะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะใช้เป็นภาษาในการสื่อสารในวงกว้างนะคะ
มาช้อปปิ้งค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ รู้สึกของจะแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่กล้าซื้อนะคะ อะไรจะเข้าไปข้างในนี่ไหมคะ
เดินมาตั้งนานแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับถนนช็องเซลีเซแห่งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะคะ เขาทำถนนไว้ให้คนเดินช้อปปิ้งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้นะคะให้ความร่มรื่นด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการออกมาเดินช้อปปิ้งมาเดินซื้อของนะคะ บรรยากาศน่ามาเดินพักผ่อนมากๆเลยนะคะสำหรับวันหยุดนะคะ มีโอกาสก็ออกมาเดินเล่นมาเดินจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้อของนะคะผ่อนคลายนะคะที่ถนนแห่งนี้นะคะ ถนนทางเดินเขารู้สึกว่าจะกว้างนะคะ มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นด้วยนะคะเพื่อนๆ ถนนสำหรับเดินช้อปปิ้งนะคะ มองดูแล้วค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เขาให้ความสำคัญในการเดินช้อปปิ้งนะคะ เราไม่ต้องไปเดินเบียดเสียดกันนะคะ อาจูเคยไปเดินซื้อของตามถนนนะคะ ก็จะเป็นถนนแค่ฟุตบาทอะไรแบบนี้นะคะ เราเดินสวนทางกันก็รู้สึกว่ามันแคบนะคะ แต่ว่าดูสิคะเพื่อนๆ ถนนค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เราก็สั่งอาหารไปรับประทานได้นะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วยนะคะ ให้ความร่มรื่นนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะสำหรับถนนแห่งนี้นะคะ เหมาะสำหรับการมาเดินช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะมาเดินพักผ่อนออกกำลังกายก็ได้ค่ะ สำหรับถนนช็องเอลิเซ่นี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่มีราคาเช่าแพงมากและก็สวยมากค่ะ